มาที่อีกหนึ่งกิจกรรมรักโลกจาก Philips กับการเปิดตัวแคมเปญ Love Earth Days ปรากฏการณ์แสงสว่างกลางใจเมืองที่มีการเนรมิตหลอดไฟ Philips แอล อี ดี นับหมื่นหลอด สร้างสรรค์ผลงานให้เป็นประติมากรรมกลางเมือง ภายใต้คอนเซปต์ Happening in the City ณ ลานกิจกรรมบริเวณหน้าศูนย์การค้าอมรินทร์พลาซ่า โดยมีคุณจอยลินลณีศรีเพ็ญเป็นพิธีกร รวมไปถึงมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ โดยคุณธนากรวงศ์วิเศษ ผู้จัดการทั่วไปกลุ่มธุรกิจไฟฟ้า และอุปกรณ์แสงสว่าง Philips ร่วมกับแขกผู้มีเกียรติจากทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมเปิดงานด้วยการปั่นจักรยาน เพื่อเปิดต้น Magic Tree สัญลักษณ์ของแคมเปญ และยังร่วมพูดคุยเผยเคล็ดลับการประหยัดไฟฟ้า และวิธีเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี ด้วย สี่ วิธีง่ายๆครับ ปิด ปลด เปลี่ยน เปิดเพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการใช้เทคโนโลยี มาช่วยประหยัดพลังงานให้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งทาง Philips นั้นยังจัดกิจกรรม Photo Contest ให้คนที่ไปร่วมงาน เพียงส่งรูปถ่ายมาที่ wall facebook dot com Philips Lighting Thailand